สวัสดีครับ พบกับผมนะครับบอสพรพิพัฒน์นะครับผมหรือว่านายหยองนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวที่บางกะเจ้านะครับผมที่สมุทรปราการนะครับผมวันนี้ก็พาเข้ากรุงเทพดีกว่านะครับผม ระยะทางที่เราจะไปนะครับที่บางกะเจ้าเนี่ยนะครับก็ทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งกิโลนะครับจากเช็คจาก จี พี เอส หรือว่า Google Map นั่นเองนะครับผมก็ใช้ระยะเวลาเดินทางสักประมาณ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะครับผมก็นี้จะเดินทางด้วยรถนะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผม ตัวนี้ก็ได้ออกมานานแล้วนะผมแล้วก็ ก็จะทำไว้ขี่เที่ยวแหละครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่มีงบใส่กระโปรงกระเป๋าก็เลยขี่อย่างนี้ไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะเติมน้ำมันทั้งหมดกี่บาทนะครับผมแล้วก็หมดเงินไปเท่าไหร่นะครับผมกับการเที่ยวบางกะเจ้านะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บางกะเจ้าดีกว่าครับผมไป let's go มุ่งหน้าสู่บาง ตอนนี้นะครับก็ กำลังจะออกจากบ้านบึงนะครับผม ในตัวเมืองนะแต่ยังไม่ออกบ้านบึงหรอกยังอีกไกล <laughs> เดี๋ยวเราจะแวะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับดูว่าเราจะหมดกี่บาทนะครับน้ำมันรอบนี้นะครับผม ไปครับ
นะครับค่าน้ำมันที่ผมไม่เติมนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเต็มถังเลยนะครับผม มาดูกันว่าเราจะไปกลับได้ไหมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ไปครับ
วันนี้แดดดีดีแล้วฝนไม่ตกนะ ตอนนี้ก็ถึงสี่แยกบ้านสวนแล้วนะครับผมมาแถวชลบุรีนะครับ ก็ตรงตรงนี้ก็ไฟแดงน่าจะนานหน่อยเพราะว่าเนื่องจากโอ้ตรงตรงนี้รถจะติดแล้วก็ไฟแดงนานด้วยนะครับ บางปะกงแล้ว อีกเจ็ดสิบโลครับ ตอนนี้มาได้เกือบครึ่งทางแล้ว โอ้ ไปครับบางกะเจ้า นะครับตอนนี้ก็ถึงบางบ่อแล้วนะครับก็พักกิน หมูปิ้งข้าวเหนียวก่อนนะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันต่อนะครับผม ไปครับ หลังจากกินอะไรกันเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้ก็เหลืออีก สี่สิบสี่ กิโลนะครับ น่าจะประมาณ ห้าสิบหก นาที ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม
ตอนนี้ครับผมก็ได้นำรถนะครับมาบนแพนะครับเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ค่าข้ามรถนะครับผมก็ทั้งหมด สิบ บาทนะครับถูกมากๆเลยนะครับ ก็ลองมากันดูนะครับผม พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับผมอันนี้จะขึ้นจากแพแล้วนะครับ โอ้รถเยอะต่อแถวกันไปเรื่อยๆนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมกันที่บางกะเจ้าดีกว่า
ผมก็เพิ่งเคยนะครับ ขับรถเข้าบนเรือแล้วก็ข้ามฝั่งนะครับผม เออ ก็เพิ่งเจอนี่แหละครับ ใกล้ถึงแล้วบางกะเจ้าอีกเจ็ดกิโล ไปครับผมรอชมครับ ว้าว ผมก็เพิ่งเคยมานี่แหละ แต่มันก็สนุกดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าตาม จี พี เอส ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ถูกเปล่าทาง ไปครับ ว้าว การเปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะครับเนี่ย เพิ่งครั้งแรกเลย เออ โอ้ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ กว่าจะถึงก็ไกลใช่ย่อยกันนะ อันนี้ก็ปั่นจักรยานทางสวนสาธารณะนะครับ เอ่อ ศรีนครินทร์เขื่อนขันธ์ ค่าเช่าจักรยานก็ สี่สิบบาทครับ ต่อคัน ปั่นคือแบบปั่นได้ทั้งวันครับผม สี่สิบบาท <laughs> ไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า ในสวนดีกว่า กว่าจะมาถึงนะครับ
เข้าได้เลยพี่เข้าได้เลย
เอาเข้าได้เลยครับ
จอดขวาขวาหรือซ้าย
หนักมาก จุ่ม หนัก ขึ้นไม่ไหว จุ่ม บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ โอ้ย ไปครับ โอ้ย เฮ้ย กล้องดับอ่ะ เอาไอ้เชี่ยเบรกยังไงวะเนี่ย โอ้ โอ้ โอ้
ขี่เป็นเป็น
อ่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปสะพานกัน แล้วก็เป็นไง ดีไหม ผมว่าร่มรื่นดีนะ เดี๋ยว ทุลักทุเลนิดนึง แต่ผมว่าก็ดีนะแบบ ขี่รถมาร้อนๆแล้วก็มา พัก ที่เย็นๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นน่าจะเอ่อเป็นแนวแบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ นี่บรรยากาศดีมาก หลุมใหม่ก็มาดิ <laughs> เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่านะครับผม อุ้ยมันมันป่าเรื่อยๆเลยอ่ะ ก็นะครับบางกะเจ้านะครับ ก็เหมือนกับแบบ อ่า เป็นปอดของกรุงเทพเลยว่าก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแบบ ธรรมชาตินะครับ ในกรุงเทพนะครับผม ก็ให้ดูนะครับที่เที่ยวชลบุรีเยอะแยะ แต่ผมก็มาบางกะเจ้านะครับผม ก็ที่ไหนไม่เคยมาก็อยากจะลองมาดูนะครับ เสียดายมากเลยครับ อยากปั่นจักรยานเอ้ยเอ้ยไม่ใช่อยากนั่งเรือพยัคฆ์นะครับผม แต่ว่าทับถาม ร้านจักรยานเขาบอกว่าเขายังไม่เปิดเนอะน้ำมันแห้งหรือว่ายังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน โอ้ยปวดขา แต่เอาจริงๆก็เหนื่อยนะ เหนื่อยมากเลยแหละ โอ้ย เอ้ย มา สะพานเขื่อนขันธ์มาร์คคาใช่ป่าวะ เออ นี่แหละ ปุ๊บ เรามาเหยียบที่นี่แล้ว ท่านผู้ชมดูตรงนี้นี่ แบบสะพานแบบ น่าถ่ายรูปมากเลย ดูดิครับ โอ้ ปอดกรุงเทพ อ่า ถ้าใครเคยมาแล้วก็บอกหน่อยนะครับ ว่าที่นี่มันใช่บางกะเจ้าที่ผมจะมาหรือเปล่า <laughs> โอเคครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะครับที่มา มาที่นี่นะครับผม ไปไปผมขออนุญาตถ่ายรูปสวยก่อนนะครับ ที่นี่ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม ดูแบบ ร่มรื่นมากๆนะครับ ก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะ มาตั้งร้อยกว่าโลก็ไม่ถือว่าผิดหวัง นี่เรามาดูตรงนี้ก่อน น่าสนใจ เป็นสะพานนะครับ เหมาะกับถ่ายรูปเลยนะครับผม ทอดยาวไปฝั่งนู้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชม ปั่นจักรยานไปดูที่ต่อไปครับ ไป สะพานไม้ไผ่ เฝ้าฟังฝัน ทอดยาวโอ้ยอด โอ้ อุ้ย เขาเรียกอะไรกระแตเหรอเฮ้ย ผมโทษทีนะครับที่มารบกวนเพื่อน เหนื่อยกัน แต่ว่าก็มันเย็นนะมันไม่ร้อนอ่ะนี่ก็ เที่ยงแล้วนะหนาแดดแจ่มๆนะ แต่มันอยู่ร่มไม้เนาะ เนี่ยถ้าโลกเรามีป่าเยอะอย่างนี้มันก็อย่างนี้แหละครับ เย็น ธรรมชาติกลางกรุงเทพ ต้องที่นี่ครับบางกะเจ้า <laughs> ไปครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ ไปเรื่อยๆนะครับไม่มีจุดหมาย ส่วนมากเขามากันที่นี่นะครับส่วนมากเขาก็จะมากันเป็นคู่นะครับผมเพราะว่าเขาก็จะมาแบบจูจีสู้หวีวิวกันนะครับ <laughs> เออก็พามาเที่ยวเปิดหูเปิดตาอะไรอย่างนี้นะครับผม ส่วนผมกับแฟนก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์อะไรที่มันหวานๆแล้วครับก็มากก็มีแต่เป็นอย่างเงี้ย <laughs> ไป เอาไปเรื่อยๆดีกว่าอุ้ยแต่มันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยปั่นจักรยานอ่ะเออ โอ้ย นี่ดูโคตรเท่จักรยานอ่ะเฮ้ย คือแม่งกว่าจะมาถึงก็สุดยอดมาก ร้อนมากนะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์มาคือแบบมีรถยนต์ก็ไม่ใช้นะครับผม แต่แบบมอเตอร์ไซค์มันได้ feel กว่านะครับผมเพราะว่าเราได้ขี่ไปแบบมันแวะไหนก็ได้นะครับแล้วก็สะดวกนะครับแล้วก็เร็วด้วยนะครับผม แล้วก็สนุกมันได้บรรยากาศด้วยนะครับผม อ่าตรงนี้ก็เป็นสะพาน ที่ผมไปตะกี้แหละแต่ว่ามันเข้าอีกฝั่งหนึ่งได้เหมือนกันนะผม สะพานเขื่อนขันธ์มาร์ควิถีไอ้มาร์คมาร์คมาร์คอะไรนะ
มาค่ะ
มาร์คขา <laughs> ผมนี่มั่วไปเรื่อยแก อ่านี่ครับสำหรับพักผ่อนนะครับของคนกรุงเทพนะครับผม แต่ผมอยากพายเรือไม่มีให้พายครับ ในนี้ก็มีร้านอาหารนะครับ มีครบหมดเลยนะครับก็คือสมมติปั่นจักรยานแล้วหิวน้ำมีหิวข้าวก็นี่ครับ มีร้านอาหาร อันนี้ไปไหนสะพาน โอ้ ทางนี้ก็สวยอยู่นะครับ โอ้ โหเบรกก็ไม่ดี โอ้น้องเขาซิ่งมากเลยครับ ไปแล้วไปแล้ว ทำไมจอมันดับอ่ะ เดี๋ยวไปหาที่นั่งเล่นกันดีกว่า เนี่ยตรงเนี้ย ระบบนี้เป็นผสมผสาน พี่จะถ่ายรูปตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับสะพานตรงนี้ก็สวยนะครับผม ไปผมไปถ่ายรูปดีกว่า ตรงนี้ก็เป็นสะพาน ตรงนี้ก็ถ่ายรูปเหมาะนะครับ ดูสวยด้วยดูวิวบรรยากาศก็ดี
อืม
ปุ๊กกรู ระหว่างที่เราปั่นจักรยานไปเรื่อยๆนั้น ผมก็ รู้สึกว่ามันจะเย็นสบายในขณะนี้ผมอยากจะนอนอยู่ท่ามกลางป่านี้มากๆเลย โอ้ my god ว้าวเขาชิลมากเลย เขาแบบเปิดเพลงชิลมากเลย ส่วนเราอะ จักรยานเราก็เท่แล้วโอ้ ว่าลงน้ำอะ ถ้าใครอยากสนุกแบบนี้ก็ต้องลองมาดูนะครับผมเพราะว่า เอ่อมันกว้างมากนะครับผมรู้รู้สึกว่ายังปั่นไม่หมดเลยนะ ก็พักนึงละปั่นจักรยานมาพักนึงยังไม่หมดที่ยังไม่หมดเลยครับ ก็ถือว่าไกลมากอยู่พอสมควร แต่ประเด็นเนี่ยผมจะกลับถูกหรือเปล่าเนี่ยครับผมก็ไม่รู้เนี่ยครับ อ้าว เขาไปยังไงกัน <laughs> มันไปออกไหนวะ
อืม
ปั่นไปปั่นมาหลงแล้วเนี่ย
นี่ไงก็ที่เราเข้ามาทางนี้
เออ
นู่นไง
เออใช่ นี่มันทางเข้านี่หว่า
อืม เราก็ต้องอ้อมไปนู่น
เนี่ย
อืม
อ๋อนายกเข้ามานี่
อืม
เออ เขานายกเรานายวาง ว้าว เออฝั่งนี้เรายังไม่ได้มาเลยนี่
อืมอืม
ใช่ไหม ฝั่งนี้เรายังไม่ได้มาเลย
เอามีคนวิ่งด้วยนะ
ใช่เขามาออกกำลังกายไง วิ่งเลยเย็นๆน่ะอากาศมันเย็น เอาง่ายออกกำลังกายแต่เช้าเนี่ยสามารถกลับเย็นได้เลยนะผม แล้วเวลาโกหกเมียเนี่ยบอกว่าออกมาวิ่งนะครับได้เลยนะครับผม
อืม
แล้วผมก็ได้ปั่นมาลึกขึ้นแล้วฮะ มันลึกเกินไปก็เลยปั่นออกมาดีกว่า แต่สำหรับให้คะแนนที่นะครับผม ถ้า เต็มสิบเนี่ยผม ผมให้สิบเลยนะครับผมก็ไม่มีอะไรติเลยนะครับผมเพราะว่า มันก็ธรรมชาติร่มรื่นดีอะนะครับผม ก็สวนสาธารณะนี่แหละครับแต่ว่า คือมันกว้างอะเออผมยังไปไม่หมดเลยอะนะครับ อันนี้ก็จะปั่นเล่นรอบๆไปเรื่อยครับแต่ที่นี่ผมว่า โอเคเลยนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นดี เพราะผมก็เป็นแนวชอบเที่ยวแนวนี้อยู่แล้วแบบเที่ยวป่าเที่ยวอะไรเงี้ย อันนี้ก็ โอเคครับผม ไปโอ้ยโอ้ย โอ้โห นี่แหละผมพูดไม่ได้ครับพบจักรยานมันหนัก <laughs> ไปครับไปเที่ยวที่ต่อไป บินไหนบินไหน โอ้ย <laughs> เราจะไปไหนกันต่อ
ไม่รู้ทางไหน
ทางนี้เราไปยัง
อย่าง
เออไปดู
สรุปค่าใช้จ่ายสำหรับวันนี้นะครับผมก็ทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม น้ำมัน สองร้อยห้าสิบ บาททั้งไปทั้งกลับนะครับค่าข้ามแพสิบ บาทนะครับผมค่าเช่าจักรยาน สี่สิบ บาทแล้วก็ค่าน้ำแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งที่กินกันสองคนนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบ บาทรวมเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ บาทถ้าใครชอบนะครับก็ฝากนะครับมาเที่ยวกันด้วยนะครับ
ยังไงนะผมก็ขอฝากนะครับกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผมเนื่องจากว่า ปั่นจักรยานจนรอบแล้วครับเหนื่อยมากๆครับขอพักผ่อนนะครับบ๊ายบาย